อ้าวนี่ฮะแล้วแจ้งเราหนึ่งครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมใน Ben and N นะครับ
ห้องดังดังดังข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงแล้วมันเต้นบทตรงลงทงลงทงเดินโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามน
อ้าวโอเคเราเป็นใครเราเป็นซอมบี้กดชิปเพื่อวิ่ง V เพื่อกลิ้งโอเคไปไม่มีอะไรให้เก็บอ่าไม่ไปดีกว่าอ่า control ย่ออันน่าถือว่าง่ายเอออย่าขวางเฮ้ยมาดิมาดิมาดิสวัสดีครับที่นี่คือที่ไหนอะโอ้เอ้าบทจะผ่านก็ผ่านเดี๋ยวลองลองไปตรงนู้นก่อนอ๋อมันไม่มีที่ไปอยู่แล้วเรามาทางนี้ถูกแล้วผมคิดว่ามีทางให้มาเก็บอะไร Battle กด enter อ๋อโอเคเชี่ยผ่านแล้วโอเคเลื่อยกด E เพื่อเก็บหามเฮ้มาเด้พวกเจ้าอ๋ออ๋อมาแล้วโอ้ทุกคนต่างกรีดร้องสวัสดีครับผมคือนักวิ่งปากูอันดับหนึ่งผมคือนักวิ่งปากูอันดับหนึ่งนี่เอ้าวิลืมว่ามีข้างบนมาละไม่เป็นไร <laughs> เรียกข้าว่าหนูสกปรกเออวิ่งวิ่งวิ่งเอ๊ะอะไร มันกวนอะเดี๋ยวนึงเออปิดเพลงก่อน เพื่อความสมมุติเอ้ยไม่ใช่เพื่อความกันลิขสิทธิ์ โอเค เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ให้ผมผ่าน แม่กูไม่ไปทางลัดหรอกทางลัดเจ็บตัว อย่า เราให้มันผ่านเราไปครับ เอ้าทำไมไม่เดินอ่ะ เอาใหม่ ผมมันเซียนปลาปลากลัวอยู่แล้ว โอ้โหเป็นไง มาเรามาเริ่มด่านสามกัน มียี่สิบตัวครับเวลาไม่จำกัดเหมือนเดิม ยา คอยแบบง่ายๆ จี จี อุ๊ย
ลืมตามองฉันให้ดีอีกครั้ง
มันไม่ได้หัวร้อนมาขี้เกียจเดิน ชึบชึบ เอ้า
ใครรู้
โอ้กูเดินไปถึงนั่นแหละ ขาเดียวก็เทพนะ กูดูกูดูพื้นดีๆละ ขาเดียวก็เทพนะ พัก stamina อุ้ย อุ้ย โถ่เอ้ยไปหนูสกปรก กูรู้ว่าไม่ มโนมโนมโน ปึ๊บ อ่า อันนี้เรียกเรียกได้ว่าง่ายมาก ไปละ ฮ่าฮ่าไปแล้วจ้า อย่าฟันผม <laughs> พัก stamina ก่อน แน่แน่ แน่ ไม่ได้กินหรอก ติดอยู่แค่ตรงนี้ อุ๊ย โอ้ เป็นไง คือมัน ตัวพ่ออ่ะ อ๋อ ไม่ได้กินผม ผมบอกเลยผมมันมันตัวเซียนอะ ว้าว ด่านตัวตลกครับ มี ยี่สิบสอง ตัวครับ เวลาไม่จำกัด ไม่จำกัดอย่างเงี้ยเหรอพี่ชอบ <laughs> เขาคิดว่าผมจะตายเยอะแน่เลย เขาก็เลยให้มาเยอะๆ แต่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ให้แค่แขน ผมให้แค่แขน ผมบอกเลย ผมจะให้เกมนี้ ผมจะให้ด่านนี้แค่แขนเท่านั้น หัวด้วยก็ดี เฮ้ย อ้าวน่า ถือว่าเซฟ เฮ้ย เอ้า กวนตีน <laughs> บินเลย กลับไป แล้วกลับมา วู้ฮู้ <laughs> กูรู้แล้วทำไมเขาถึงให้เยอะ เฮ้ย เป็นไง อื้อหือ อื้อหือ ไม่ได้ลุกกันเลยทีเดียวเชียว เอาใหม่ เราต้องใจเย็นๆ ไม่รีบ อย่ากุ้มอย่าเกียน อย่ากุ้มอย่าเกียน อย่ากุ้ม อย่ากุ้มอย่าเกียน เป็นไง เราต้องอย่า อะไรเนี่ย ระเบิดเหรอ โอ้ช้อน <laughs> ว่ามีบวก อืม
ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าช้างน้อยอย่างเงี้ย
ลูกกะปะหัวเราะ
ไอ้เหี้ย
พัก เขาเรียกว่าพักก่อน เอ้า โอ้ย เป็นไงยังรอด โอ้ย เป็นไงยังรอด โอ้โห คุณมันเก่งจริงเลยว่ะ อุ้ย <laughs> ไปเลยจ้า น่าจะรอดไปถึงด่านสุดท้ายเลยอะหัวเนี่ย เพราะผมมันเก่ง เก่งมาก เห็นปะ บอกแล้ว แค่ต้องดูไอ้ ไอ้ทางตกนั่นให้ดี ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็มาไกล ไปเลย ซอมบี้น้อย เอ้า โอเค สองนาที โอ้ง่ายกว่าด่านตะกี้ก็ มา ด่านอะไรวะเนี่ย มียี่สิบตัวครับ เวลาไม่จำกัด ชู่ <laughs> เดี๋ยวผมว่าน่าจะผ่านถึงด่านสุดท้ายอะตัวเนี้ย <laughs> เรียก ผมว่าไอ้หนูสกปรก <laughs> มันต้องกระโดดหลบครับ เอ้า ถูกแล้ว ฮะ มีอะไรง่ายกว่าดีไหม ฮะ มานี่ วัด อันนี้น่าจะเอาไว้เล่นกับเพื่อน แต่ผมไม่มี <laughs> ผมไม่มีเพื่อน เพื่อนติดผู้หญิง เพื่อนติดแฟนนะ ผมก็เลยไม่มีเพื่อนเล่นด้วย เหงามาก <laughs> หรือว่าผมเอาช้อนมาตีได้วะไม่เอา สูตรยิมโต๊ะ checkpoint ก่อนละกัน อันนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะ น่าจะสนุก เห็นนะ แต่ผมไม่มีเพื่อนอ่ะ เนี่ยแหละคือปัญหา <laughs> เหยียบ โอ้ยชนะเลยปะเนี่ย มันชนะเลยปะเนี่ยผมว่า เอ้า คือง่ายแท้ เอ้า ว้าว อันนี้ครับ ยี่ มียี่สิบตัวครับ เวลาไม่จำกัด เอาไปไม่ได้เหรอ โอ้ ไปไม่ได้แขนขาดครับ มีเสียงไก่ ผมได้ยินเสียงไก่ ปัก ปัก ฮึบ ไปเลย แกทำอะไรได้อะ โอ้ โอ้ อ้าว อ้าว ต้องรีบใช้ละมั้งผมว่า ได้เลยจะป๊อก ป๊อกแป๊ก ถ้ามีเพื่อนมาเล่นด้วยก็สนุกนะ แต่เพื่อนน้องๆก็ มีแฟนมีอะไรกันหมดแล้ว <laughs> น่าอัดคลิปคนเดียวชิวๆโอเคผมจะไปทางนั้น ทางนั้น ยี่ ผ่านแล้วจ้า โอเค พัก stamina เราจะกิ๊กไป นั่นนั่นแหละ เพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ ไม่มีทาง ที่เซียนปลากลัวโนหนึ่งอย่างผมจะมาตก กับไอ้ด่านลายตาปัญญาอ่อนงี่เง่านี่ อุ้ย สวัสดีครับพี่ Yeah ผ่านแล้วเว้ย ไม่ได้แดกตาดี อุ้ย โอ้โห เริ่มยาก เฮ้ย แอบ ยาฮู อุ้ย ดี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  มีทางตัน มีทางตัน กลัวที่ไหนอ่ะ กลัวที่ไหนอ่ะ กลัวที่ไหนอ่ะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป
อุ๊ย เฮ้ย อ้า เฮ้ย แย่ละ ไปเลย เจ้างูดิน ยูฮู เราต้องใจเย็นๆ นั่นแหละ สิ่งที่กูต้องการ อุ้ย เอาแล้วไง ท่านผู้ชม จังหวะแห่งประวัติศาสตร์ เออสามนาทีก็ถือว่าง่าย อืม ง่ายกะ ขึ้นยังไง ขึ้นอย่างงี้ ปึ๊บ อุ้ยขอโทษครับ เอากูตาย แค่บล็อกเดียว สวย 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 ไหนต่อ แคบ <laughs> โอ้โห ตัวเซียนอะ เอ้า อืม ง่าย ง่ายมาก โอ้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  อุ๊ย <laughs> ผ่านละ ทางไหนต่อ ขึ้นไปอีก <laughs> ไงเงงเงงเงงด่านสุดท้ายแล้วครับทุกคน มีสิบแปดตัวครับ เวลาไม่จำกัด โอ้ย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  คือเราต้องวิ่งกระโดดไปเหรอ อ่า โอเค โอเค แล้วไงต่อ ฮะ อ๋อ ต้องกระโดดไปแล้วปาหัวแน่เลย ผมลืม ผมลืมระบบปาหัวไป Yeah ผ่านหมด ผ่านหมด ฮะ ฮะ เย็นเย็น โอเคปะ ไม่ได้ ไม่ ไม่มีทางไปแล้ว เรียบร้อย จบเกม เอาแล้วไง ตั้งใจมาก ทำไงอ่ะ เฮ้ย คุณมันก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า แล้วไงต่อ ต้องไปทางนู้นแน่ๆเลย อ่าฮะ เราต้องเอาเลื่อยฟัน โอเค เอา รีสเอาใหม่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 เรารู้แล้ว เรารู้ไก่ เรารู้ไก่ โอ้โห เอาวะ ติงตริงตริง สิ่งนักปั่น โอ้โห กูจะไปยังไงอย่างนั้นนะมึงมาพร้อมกันน่ะ พี่มันจะพ่อแฟชั่นอยู่แล้ว โอ้เป็นไงฮะ ว้าว โอ้สามนาทีผ่าน โอเคครับ คลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครอยากให้เล่นต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะครับเพราะว่า ปวดหัวอยู่นะฮะ ช่วงนี้ก็ มาคลิปให้เพื่อนๆดูกัน โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ รักทุกคนครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ